สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนูมงายเจกตายนะทุกคนวันนี้พวกเราก็จะมาเอาชีวิตรอดบนเถียงนาน้อยเถียงนานี้กันนะครับหรืออยู่ในทุ่งนานะครับทุกคนผมจะมาเอาชีวิตรอดในที่นี่ ยี่สิบสี่ชั่วโมงกันนะทุกคนแล้วก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมนะเออมาชีวิตรอดดีกว่าไป ไปนี่ครับโอ้ ดูครับทุกคนดูดูดู
เหี้ยเข้าปากเลย
เห็นไหมนี่ไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียมเลยนะของกินดู
ขาดเหี้ยเข้าปากเลย
ถอนไหนว่ามีครีมบ่ ดูดู ทาปาก โอเคทุกคนตอนนี้ก็ดู ตอนนี้กำลังเก็บของอยู่นะทุกคนเพราะว่าเถียงนาเนี้ยไม่ได้มีคนมาอยู่เอ้ยลุงผมแต่ก่อนมาอยู่ไหมลุงผมมาอยู่ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีแล้วดู น้องผมก็เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเก็บมาตุนไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวตอนกลับบ้านค่อยเก็บกลับนะทุกคนเนี่ย นี่น้องผมมันก็พวกน้องๆทีมงานก็ช่วยนะทุกคนเออเก็บเก็บ ตัวอย่างวะ ดูดิคนมันมีตัวอะไรด้วยไม่รู้ ถ้าเสียงไม่ชัดก็ขอโทษด้วยนะไม่ได้ใส่ไมค์นะ ทางนี้ผมก็จะทำการเก็บข้างล่างนะมันก็รกๆหน่อยดู เออ แล้วก็จะมีทางส่วนของบนเถียงนาทุกคนอันนี้ก็จะเป็นฝ่ายหนึ่งนะทุกคนฝ่ายทางเก็บบนที่นอนนะทุกคนผมจะนอนบนนี้นะเว้ย นี่นอนบนนี้กันนะครับทุกคนก็ประมาณนั้น เขาก็ทำความสะอาดกันนะครับทุกคนนี่เดี๋ยวตอนกลางคืนเราก็จะมาก่อไฟกันตรงนี้ เออแล้วก็ หา หาจับปลากินนะทุกคนปลาก็หาที่ไหนอ่ะผมจะมีพวกมาม่าพวก อะไรมาอยู่นะทุกคนไม่ใช่ บอกเลยว่าความปลอดภัยในคลิปมีความเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างแล้วทุกคนผมไม่เอา ความเสี่ยงกับชีวิตมาทำกับคลิปแบบนี้นะครับทุกคนถ้าไม่ต้องดราม่านะนี่ทุกคนปลาเราก็จะหาไว้ช่วงประมาณช่วงนี้นะสระ เนี่ย มันก็จะยาวไปนู่นเลยนะนั่นนะ ยาวถึงนั่นเลยแล้วพวกต้นไม้พวกอะไรก็มีนะทุกคนนี่ โอเคถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะทุกคนก็ คอมเมนต์ได้นะทุกคนเดี๋ยวผมมาทำให้ เออ เดี๋ยวผมขอเตรียมของเตรียมอะไรจัดพื้นที่อะไรก่อนเดี๋ยวเรามาเปิดคลิปกันดีกว่ามา let's go โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการเก็บ ที่ที่นอนทำที่ทำอาหารกินแล้วนะทุกคนเหลือแต่หาอาหารทุกคนตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่โมงหรือสามโมงสามโมงนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหาอาหารกันดีกว่าก็จะมีฝั่งของเบ็ดฝรั่งกับเบ็ดไม้ไผ่นะทุกคนเดี๋ยวผมจะมาทำการตกปลากันดีกว่าระหว่างเบ็ดไม้ไผ่เอ้ยเบ็ดไม้ไผ่กับเบ็ดตกเบ็ดฝรั่งแบบนี้ว่าเบ็ดอันไหนจะตกดีกว่าดีกว่าไป มามาไปตก
อะไรวะ
มาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอาเอ็นก่อน ส่วนเราก็จะไปหาเอ้ยหาไม้ไผ่มาทำเบ็ดกันนะทุกคนไป อ่านี่ไง นี่นี่นี่แบบนี้ก็ได้นี่ไม่ต้องตัดนะทุกคนไม้ไผ่แบบนี้ ได้อยู่หรอกอ่ะเอามาอันหนึ่งอันนี้ อันที่สอง เดี๋ยวผมหาอันที่สองก่อน ใส่นี่ไงเดี๋ยวผมใช้สองอันนี้ก็ได้นี่ผมขี้เกียจตัดแล้วเดี๋ยวเราไปเหลาเหลาเหลาให้มันเรียบเรียบก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวผมเหลาให้เรียบเรียบก่อนนี่ เอาให้มันไม่นี่ โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการได้ไม้ไผ่มาแล้วนะน้องช่องพี่บ่าวอีสานทำให้นะทุกคนก็ นั่นนะ เออเขาทำให้อยู่นะเขากำลังเหลาไม้อยู่ แต่ผมก็จะมามัดเอ็นกับมัดตะขอใส่แล้วก็ไปหาไส้เดือนกันดีกว่ามาตกปลากินกัน let's go เดี๋ยวทำเบ็ดก่อน หลังจากเรามัดเสร็จแบบนี้เห็นนะจะขอมัด เบิ่งนะเห็นตัวปะนี่ทุกคนเห็นไหมเวลาปลามันดึงมันจะเป็นแบบนี้ไหมปุ๊บปุ๊บเห็นนะมันจะยืดหยุ่นดีนะทุกคนดีกว่าไอ้ไม้แข็งนะไม้แข็งถ้ามันปลากินเราจะไม่รู้เดี๋ยวองศาผมจะทำเป็นประมาณ ประมาณนี้นะทุกคนครึ่งครึ่งเบ็ดนะครับทุกคนครึ่งตะขอเอ้ยครึ่งเอ้ยครึ่งคันเบ็ดนะครึ่งคันเบ็ดไม้นะ
Two thousand years later.
โอเคทุกคนตอนนี้ตากล้องผมตกโอ้โห ตากล้องน้องผมตกได้ปลาข้อนะทุกคนปลาช่อนนะอันนี้ไม่ได้เตรียมนะ
ขาดพอดีเลย
ใครดูครับทุกคนดูดูดู
เยอะเข้าปากเลย
เห็นไหมนี่ไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียมเลยนะของจริงดู
ขาดเยอะเข้าปากเลย
ถอนไหนบ่มีครีมบ่ ดูดู
นี่
คาปาก มีครีมบ่
เดี๋ยวให้อยู่ในข้อเลยวะ
โอ้ดูดิทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาทำกินกันตอนเย็นกันดีกว่านะทุกคน เออ ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าจะมีอะไร พักกันก่อนไป
เนี่ย
โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ทำการให้ปลาไปอยู่บนสวรรค์เรียบร้อยแล้วนะทุกคน
เนี่ยนักใส่เนี่ย
เออไม่ต้องดราม่าทุกคนปลามันก็เป็นอาหารของพวกเรานะ
เดี๋ยวค่อยค่อย
มันเป็นห่วงโซ่อาหารไป
ของโจ้อาหาร
อ่าผมจะให้น้องตากล้องเอาใส่ไป
ยังไง
อ่าเห็นไหม
บางอย่าง กินบรรยากาศทิ้งไป
โอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาหนีปลากันดีกว่าเพราะว่าเมื่อกี้ทำไม้แล้วแต่ยังไม่ได้หนีปลานะนี่
ยังไงเนี่ย
ก็จะมีคนมาช่วยช่วยกันอยู่ นะ เดี๋ยวนะ นี่โอเค คิดไว้ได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 ้ ไอ้เชี่ยไม่กู ไม่หักเลยเหี้ย คนตอนนี้ก็ประมาณเวลาก็จะประมาณห้าโมงครึ่งแล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมก็จะมาอาบน้ำกันนะทุกคน ที่อาบน้ำจะอาบน้ำตรงนี้ครับไม่ไม่ไปลึกนะมันอันตราย อาบแค่ตรงนี้แหละมาเดี๋ยวเราถอดเสื้อผ้าลงไปกันดีกว่าไป ดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำดีกว่า ไม่อันตรายนะทุกคนอันนี้ตื้นๆนะมันตื้นๆเองไปเดี๋ยวลงน้ำดีกว่า จะไม่ลงไม่ไปลึกนะทุกคนความปลอดภัยต้องมาก่อนโอเค โอเคทุกคนตอนนี้ก็ทำการอาบน้ำอะไร ชำระร่างกายเสร็จแล้วนะทุกคนดู นี่ <laughs> บอกเลยว่า ผมเล่นเนี่ยมีความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนทุกคนไม่ต้องไปพูดว่ามันอันตรายหรืออะไรนะเดี๋ยวผมจะกลับไปเถียงนาแล้วไปหา ทำอะไรกินดีกว่าตอนนี้เป็นเวลาหกโมงแล้วนะทุกคนไป เจอกัน โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้กลับมาจากที่ ที่เล่นน้ำแล้วนะทุกคนเนี่ยผมก็ให้น้องมันเตรียม ที่สำหรับย่างปลานะทุกคนไป เดี๋ยว จุดไฟกันก่อนดีกว่าไป โอเคทุกคนตอนนี้ก็ได้ไปเอาฟืนที่ผมไปเอากับน้องเมื่อกี้มานะแล้วเราก็มาจุดแบบนี้จุดอยู่ใต้ตะเลานะทุกคนนี่ นี่เอ้าเมื่อควันโคตรเยอะ เออ โอเคทุกคนตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้ก็น่าจะดีอยู่เอาปลาลงมาในปลาบอส
ปรินาเดี๋ยว
อะไรนะ
ปรินาเดี๋ยว ปลาสุกแล้ว หยุดเดี๋ยว ปลาสุกแล้ว หยุดเดี๋ยว
อ้าว
เอ๊ะเล่นมุกว่ะ
อ้าวไม่เกี่ยวนะ ไอ้ที่จะไปทำตามแบบนี้นะทุกคนก็ควรมีผู้ปกครองนะไม่งั้นนะ ไฟไหม้บ้านแท้ละทู ตอนเด็กๆผมเคยมีประสบการณ์ที่ผมอยากกินไม้เมลโล่ปิ้งอะ ไม้เมลโล่ปิ้งนะทุกคนแบบแล้วเพื่อนผมอ่ะมันเอาไปเป็นไฟแบบกลมๆเว้ยมันมีเชื้อเพลิงอยู่ตรงกลาง แบบเหมือนน้ำมันเหมือนอะไรเนี่ยครับทุกคนตอนนี้ฟืนไม่พอนะทุกคนปิ้งปลาไม่ได้ฟืนไม่พอ ไปดูว่าเอ๊ะพวกผมก็จะกับน้องๆเอาหาย เออเดี๋ยวผมกับน้องก็จะไปเอ้ยหา ฟืนกันนะทุกคน พวกเศษไม้ไปดิ ไปดีกว่าทุกคนเราไปหาฟืนกัน พูดแบบนี้ก็น่าสนนะเนี่ย โอ้
ขณะนี้เป็นเวลา
<laughs> มา มันก็อาจจะมืดๆหน่อยนะทุกคน มันจะอยู่ตามแถวเนี้ยเนี่ย ข้างข้างข้างๆ ใช่ปะ บอกหอยมีใหม่ด้วยปะ เฮ้ย มันมองไม่ค่อยเห็นนะในกล้องอาจจะสว่างนะทุกคนมีไฟนะ แต่ชีวิตจริงเลยดิ อันเดี๋ยวดิว ดูนะ เฮ้ยดิวนี่นี่นี่เก็บเก็บเก็บ สวย นี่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  ดิว เก็บไหมได้นี่ ระวังระวัง ตอนกลางคืนต้องระวังนะทุกคนเราไม่รู้ว่าข้างหน้า มีพวกสัตว์ ผีงูหรือเปล่านะทุกคนเอ้ย นี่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 มีป่ะเนี่ย ดู นี่เด้นี่เด้ โอ้ไม่ใช่นี่หว่า ได้ปะโอ้ได้แค่นี้เอง ไป หาต่อ
ปักมึง
นี่ทุกคนเต็มเลยดูดิ ไปไปกลับ
หา
ไปดีกว่าทุกคนกลับกันดีกว่า โอ้ยพลุงพลัง อ้าวโอเคครับทุกคนตอนนี้ได้กลับมาที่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 เถียงนาแล้วนะทุกคนนี่ โอ้ดูอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาอยู่กันสามคนนะทุกคนวันนี้คืนนี้นอนกันแค่สามคนเท่านั้น เออโอ้ดู นี่นะทุกคน โอ้ ปลาก็ยังปิ้งไม่สุกนะทุกคนปลาซึ่งไฟมันไม่ค่อยแรงนะนี่ แล้วแต่กลิ่นหอมนะกลิ่นหอมนะไม่ใช่ไม่หอมนะ
โอ้ย
หอมฉุยโอ้ยแสบ
เจ็บตา
โอ้ย แสบตาแสบตาเดี๋ยวเราไปดูตอนทำอาหารเสร็จกันเลยดีกว่าแล้วกินกันดีกว่าไป เนี่ยโอเคทุกคนซึ่งมีปัญหาอีกปัญหาหนึ่งคือไม่มี ช้อนหรือตะเกียบนะครับกินมาม่า แสบตาโอเคเดี๋ยวผมจะมาทำตะเกียบกับน้องตากล้องมาดิว มาสอนคนดูทำดิ อันนี้ เอามานั่งลง
บ่บ่
อันนี้
บ่
นี่ทุกคน
แล้วมันสิบาดปาก
เราสิ ไอเราไม่เป็น นี่เราตรงนี้นี่ เนี่ย
แล้ว
เราเลย เออ
เจ็บจ้าไหมอะปัญหา
สั่งไปดิ นี่ทุกคนตะเกียบให้คนสำหรับกินมาม่าผมมีช้อนอยู่ผมไม่เอา เดี๋ยวเราก่อน เราได้สองอันนี่ ตะเกียบมันสีใดเนาะ
ได้
โอเคทุกคนตอนนี้เราได้แล้วตะเกียบหนึ่งคู่โอเคเดี๋ยวไปทำอีกคู่หนึ่งแล้วไปดู
ก็ด้วย
ดูฉัดต่อไปดีกว่าเจ็บตา โอเคมาพวกเรามากินข้าวกัน มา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  ดูมาดู โอเคกินหมองนี้ละลงกลางนี่ละ
เออกำลังหักแล้วบ่ล่ะ
อุ้ยระวังระวัง เออมามามานั่งกินข้าวกันมา เดี๋ยวมาเตรียมของกินข้าวดีกว่าไปทุกคน
เนี่ยกินเนี่ย
ไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ทุกคนอาจจะไม่เห็นหน้าผมนะเดี๋ยวนะเปิดแฟลชนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ตอนนี้ได้เวลามืดแล้วผมมาเก็บพริกนะครับทุกคน เออกับกับม่อนนะทุกคนนี่ เก็บพริกเอา
มีตัวเดียวนะ เนียนอยู่เด็
นี่เด้พริกเขียว
เก็บเลย
เอาหาย อันนี้เด้ อ่าได้ละพริกเขียวนะครับทุกคน นี่หนึ่งสอง
เห็นหนึ่งดู
ไป มีบอตัวหนึ่ง มีบอ ทางบุญมันหนามีเหรอมีบ่ล่ะมีเยอะเลย โอ้นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วทุกคน
อุ้ย
อุ้ยระวังนะ
แม่งนี่แม่งนี่แม่งกี่ก้อน
โอ้แมงกีซอนนะทุกคนไหนเนี่ย
เอ้ยพ่อแม่นแม่งยังวะ แม่งยังเขาเอิ้น
อุ้ยบินชนหน้ากูโอ้ย
แม่งยังเขาเอิ้นวะนุ่ม
เอ่อ นี่นะทุกคนแมงอะไรไม่รู้แต่ที่รู้ไม่รู้จักเหมือนกัน โอ้ยเชี่ยบินชนหูกูเอ้ย
มันผสมพันธุ์กันตัน
อืมดูดิทุกคนซ้ำบะกันนะทุกคนนี่ <laughs> พริกเก็บพริก ระวังระวัง นี่นะทุกคนข้างล่างก็มี อืม เดี๋ยวไปดูตอนทำอาหารเสร็จดีกว่าไปเลยก็ ไปดูกันเลย โอ้โห หวานดี โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ทำอาหารเสร็จแล้วนะทุกคนนี่เหลือแต่กินนะทุกคนนี่
มาเดียวกัน
โอ้ นี่เอาเอาอันนี้ให้แน่ดิวไอ้ตะเกียบเขี่ยเนี่ยยกให้แน่นี่ เขี่ยไอ้ยังก็วะนีบนีบให้แน่นี่ มันเอาขึ้นได้
อยู่เนี่ย ยังเด้
คีบขึ้นนั่น เอาขึ้นได้วะ
โอ้
อ๋อคนอ้วนกินท่านี่แหละนี่
โอ้
แค่นี้อ่ะ
เอ้ยฟันมืออีกเหรอ
เอา
ตายตายมือกู
โอเคทุกคนนี่นะมาม่า <laughs> ต้มประมาณทำเมนูพวกนี้ก็ชั่วโมงกว่าเกือบสองชั่วโมงทุกคน
บ้านค่อยมีมาม่า
เออกินกันดีกว่าครับ
บ้านบ้านบ้านค่อยมีเขามีมาม่า เอาของ
มาเอง
โอ้ดูดิควัน เอาเรื่องอยู่นะนี่ อืม
อืม
อืมอร่อยอยู่นะแต่แค่ขึ้นอืด <laughs> อืมอร่อยอยู่
อืม
หรือว่าเราเหนื่อยแล้วก็ทำอาหารนะทุกคนอร่อยแล้วก็มีปลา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 ดุกเอ้ยปลาช่อนนะครับทุกคนนี่ ปลาช่อน อืมอร่อย อืม
คุณเจ้า
ใช่จิ้มแจ่วนี่จิ้ม อืม
แซ่บเลย
อร่อยอร่อยเยี่ยม เดี๋ยวขอตัวกินกันก่อนนะทุกคนไป นั่งนี่เลย ตอนนี้มีคนมานะทุกคนผมไม่รู้ว่าใครมานะดูดิ เฮ้ยยิงเลยเปล่า ดูดูดูมีคนมีคนมาทุกคนดู เห็นนะเห็นนะ เฮ้ย เห็นมาทุกคนเสื้อแดงๆอ่ะตำรวจเปล่าไม่รู้ เฮ้ยเดินมาน่ากลัวอยู่ทุกคน เตรียมปืนจากก่อน <laughs> เตรียมปืนหลอกลบ ไม่ใช่อะไรนะทุกคนเป็นพี่ พี่ช่องบ่าวอีสานนะทุกคนเขามาดูความเรียบร้อย <laughs>
เอาให้เอาฝากเอาไปให้ลูกคนได้สองไง
นี่ทุกคนมาพี่ พี่ช่องบ่าวอีสานนะทุกคนมาเอาแก้วมังกรมาให้นะทุกคนนี่
ครับเชิญครับ
เอ้ย <laughs> เขาเอาแก้วมังกรมาให้นะทุกคนนี่เยสเอาเรื่องมาดู
ฝากให้ลุงพลน้ำเด้อสองเม็ด
ครับครับ เราไปหาเราตอนนี้แหละ
Two thousand years later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำการกินข้าวเสร็จแล้วนะทุกคนเอออิ่ม แล้วก็รู้สึก เริ่มง่วงนอนแล้วตอนนี้เป็นเวลา อ่าสามทุ่มห้าสิบนะครับทุกคนเออผมก็ดูพวกน้องๆมันเล่นเกมอะไรเกม Free Fire นะทุกคนเห็นนะ
เห็น
เออผมก็นั่งดู YouTube รอมันเช้านะทุกคนเดี๋ยว ตอนเช้ามาคุยกันดีกว่ารู้สึกนอนไม่หลับนะทุกคนยุงเยอะมาก มันไม่ยุงเยอะมันนั้นนะมันร้อนเออมันร้อนมันอบมันอ้าว
ไม่จริง
ดูดิดูบรรยากาศ
ไม่จริง
เห็นไหม นี่ ประมาณนี้นะทุกคน
จริง
ถ้าใครชอบผมทำแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะเผื่อพรุ่งนี้เช้าตื่นมาอาจจะกลับเลยเอือดูผมหัวหัวผมดิมันถากขึ้นเลยผมใช้หวีอะไรนะ
ไม่จริง
หวีที่มันมีอะไรนะมีดโกนอ่ะผมใช้อ่ะโอ้ตายแล้วดูหัวแม่งเถอะขึ้นเลย เสียระบบเลย
อืมระบบอย่าง
เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าตอนเช้าว่าจะเป็นยังไงทุกคนผมดูน้องมันเล่นเกมอยู่ นี่นะครับทุกคนบรรยากาศอยู่บนเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ย บนเถียงนาแล้วทุกคนดูดิ นอนแบบนี้นะร้อนๆดูดูเหงื่อดิ โอ้ยไหวร้อนจริงดู เห็นละ พูดร้อนไม่รู้ว่าจะอยู่ได้ถึงพรุ่งนี้เช้าอยู่ได้แต่ไม่รู้ว่าจะได้นอนไหม <laughs> เดี๋ยวผมไปหา เล่นอยู่ข้างนอกก่อนเดี๋ยว ทางออกเห็นนะ ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้นานไหมเหนื่อยมากเลย ร้อน ไม่มีอะไรทำเลยแบตก็จะหมด เออ แบตโทรศัพท์ได้แบตดูแบตไฟฉาย ก็จะหมดเหมือนกัน ไปดีกว่าเดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้เช้าบาย โยโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ตื่นแล้วนะทุกคนโอ้ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเกือบ ตีห้าหกโมงเลยแล้วครับทุกคนโอ้เฮ้ย ตอนนี้ก็ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วทุกคนเถียงนาน้อยนี่เย็ดเอาเรื่องว่ะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมนะทุกคนก็อยากให้ไปเอาชีวิตรอดที่ไหนก็ <laughs> ไม่อยากไปแล้วทีนี้ ก็อยากให้เอาชีวิตรอดที่ไหนก็คอมเมนต์ได้แล้วทุกคนเออเดี๋ยวผมเตรียมของเก็บของกลับบ้านอะไรก่อนนะ เออไป ก็ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบาย